เราต้องดูการเมืองให้รู้ เราจะได้ไม่ถูกหลอก เมื่อเรารู้เราก็จะเห็น ว่าอะไรคือการเล่นละครอะไรคือของจริง และเมื่อวานนี้ครับก็ชัดเจนแล้วว่ามีการไปยื่นคำร้องต่อปปช.พี่ศรีไปยื่นคำร้องต่อปปช.เรียบร้อยแล้วว่า ให้ดำเนินการสอบสวนเอาผิด นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ข้อหา ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็คงไม่นานครับ ผลการสอบสวนต้องดูอย่างนี้ครับ ถ้ากลุ่มดีฟสเตท เขาต้องการกลับมามีอำนาจ ต้องการจะเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาอยู่ของฝั่งดีฟสเตท เหมือนเดิมตลอด 9 ปีที่ผ่านมานี่นะครับ การสอบสวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันหรือปปช.จะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและจะต้องชี้มูล ความผิด ของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐา เมื่อชี้มูลหากผิดซึ่งผมก็เชื่อว่าผิดนะเรื่องนี้เป็นความผิด ไม่ให้ใครมาดึงเชงได้เพราะเรื่องนี้ผิดอยู่แล้ว ถ้าไม่มีคนมาดึงเชง หมายความว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนภายในประมาณสัก15วันแล้วก็ชี้มูลเลยนี่การชี้มูลนายกเศรษฐาทวีสินจะเกิดขึ้นภายในเดือน ธันวาคม ชี้มูลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ต้องหยุด ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่มีอย่างอื่น เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ คณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่34คนเนี่ย ก็ต้องมาประชุมกันและต้องแต่งตั้ง รองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี แล้วก็เขียนชื่อไว้ข้างฝาเลยว่า ผู้ที่ทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรี แทนนายเศรษฐาทวีสินก็คือรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย นี่ หมาก มาถึงเกมที่จะต้องถูกบีบ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ก็คือรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยจะต้องประคองสถานการณ์นี้ ประคองให้การต่อสู้ทางการเมืองหรือการตัดสิน ว่า เศรษฐาผิดจริงตามที่ปปช.ชี้มูลหรือไม่ ให้ตัดสินหลังวันที่ 11 พฤษภาคม นี่คือเกมที่เพื่อไทยจะต้องเดินนะ ส่วนกลุ่มดีฟสเตทเขาก็ต้องเดิน เดินอะไรครับ เดิน เพื่อให้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาหลุดจากตำแหน่ง ชี้มูลเดือนธันวาคม หลุดจากตำแหน่ง เดือนมกราหรือกุมภาเพื่อให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ในช่วงเวลาที่สมาชิกวุฒิสภา ยังมีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรีอยู่ เห็นไหมครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขากำลังเดินควบคู่กันไป ถึงแม้คนจะประเมินว่าสิ่งที่พี่ศรี ไปยื่นต่อปปช.นั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยจะออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีพูดเล่น มันก็ไม่สามารถจะลบล้าง สิ่งที่มันปรากฏ ในวันที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปพูดที่ที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยได้นะเนี่ยมันมัดแน่นไปแล้ว สิ่งที่ เพื่อไทยและผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทย จะทำได้มีอยู่ทางเดียว คือ ซื้อเวลา ต้องซื้อเวลา ให้การตัดสินคดีนี้ ยาวออกไปมากที่สุดให้มันเกิดขึ้นหลังวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ให้ได้ ในทางกลับกัน ฝั่งดีฟสเตทที่ต้องการจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบ ก็ต้องทำให้ นายกเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งก่อนวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ให้ได้คำว่าหลุดหมายถึงว่าต้องทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบใหม่ เกิดขึ้นก่อนวันที่ 11 พฤษภาคม เพราะสวยังมีอำนาจอยู่ ที่เขาสู้กันใน ให้เกิดขึ้นหลังเดดไลน์หรือเกิดขึ้นก่อนเส้นตาย มีแค่นี้ครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แต่มันเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว แต่ผมบอกว่ามันจะลุก แล้วก็ลามแล้วก็จี้ ในอนาคตในสัปดาห์ต่อไป นักร้องที่อยู่ในทีมของพลเอกประยุทธ์หรืออยู่ในทีมของดีฟสเตท จะพุ่งเป้า ไปจัดการ อดีตนายกทักษิณหลังจากที่ท่านพ้นโทษแล้ว เพราะท่านยังเหลือคดีอีกหลายคดีที่รอเข้าขบวนการยุติธรรม และคดีที่น่ากลัวที่สุด นั่นคือคดี ที่ฟ้องร้อง ท่าน ผิดมาตรา 112 ถ้าเปรียบเทียบ กรณีคุณช่อ ที่ถูกศาลพิพากษา ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เปรียบเทียบคดีสสไอรัชนกที่จะตัดสินในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ กับ พฤติกรรมของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ที่ถูกฟ้องในคดี 112 ซึ่งเขาสั่งฟ้องไปแล้วนะครับตอนนี้ เขากำลังไปจี้ ให้อัยการสูงสุด นำตัว อดีตนายกทักษิณที่ถูกควบคุมตัว อยู่ที่ โรงพยาบาล ตำรวจชั้น 14 นี่ไปส่งมอบตัวที่ศาลในคดีนี้ 112 พฤติกรรมที่อดีตนายกทักษิณทำ ถ้ามองด้วยสายตาปุถุชน ร้ายแรงกว่าพฤติกรรมของคุณช่อ นี่พูดไว้อย่างนี้นะ พฤติกรรมของอดีตนายกทักษิณที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ร้ายแรงกว่าพฤติกรรมของคุณช่อ ที่ไปถ่ายรูปคู่กับ พระบรมสาทิสลักษณ์ของสมเด็จพระเทพ ร้ายแรงกว่า ผมจึงมองว่านี่คือไม้ตาย พฤติกรรมของอดีตนายกทักษิณวันที่ให้สัมภาษณ์นั้น เทียบเคียงความรุนแรง ที่แสดงออกมานั้น ใกล้เคียงกับข้อเขียนของสส รัชนกศรีนอกหรือไอซ์เนี่ย ความรุนแรงในการแสดงออกมา เท่าเทียมกัน นี่ต้องรอดูครับ รอดู ว่า ตรงนี้จะถูกใช้เป็นไม้ตายในการบีบ บังคับ ให้ผู้นำทางจิตวิญญาณ ของพรรคเพื่อไทยต้องสั่งการให้ นายเศรษฐาทวีสิน ลาออกจากตำแหน่งนายก ในช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์นี้หรือไม่ นี่ผมทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ ไม้ตายที่เขาจะเอามาจัดการกับอดีตนายกทักษิณ ในคดีที่ค้างอยู่นั้น จะทำให้นายกทักษิณ ต้องบีบ ให้นายเศรษฐาทวีสิน ลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ ให้ท่านติดตาม ผมชี้ให้แล้วว่าเขาจะใช้คดีไหน ชี้ให้ท่านเห็นแล้วว่าคดีนี้มีความรุนแรงเทียบเคียงกับคดีของใคร เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็อธิบาย ให้ทุกท่านทราบเกมการเมืองที่กำลังจะเดินไปข้างหน้า ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้มานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการ อ่าน สถานการณ์ทางการเมืองของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เราต้องดูการเมืองให้รู้ เราจะได้ไม่ถูกหลอกเมื่อเรารู้เราก็จะเห็น ว่าอะไรคือการเล่นละครอะไรคือของจริงเราก็จะตาสว่างและเราก็จะไม่ถูกหลอกถูกต้มจากพวกพรรคการเมือง